สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับวันนี้มาดู พลายพรชัยครับผม อีกหนึ่งเชือกครับนี่เป็นลูกของพลายเบิร์ดครับผม รูปหล่อครับผม นะครับนี่ส่วน พ่อกำลังทำความสะอาดครับ พ่อควาน นี้ปล่อยให้ จีบสาวครับดูครับเนี่ย เมื่อวานเพิ่งทำภารกิจเสร็จไปหนึ่งเชือกครับ มีสาวมาจีบถึงที่ครับผมอันนี้มาอีกแล้วหนึ่งเชือกครับ ช้างรูปหล่อครับผม เดี๋ยววันนี้จะไป อัปเดตพัฒนาการของเจ้าตัวเล็ก ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับ มาดู พี่ชายของเขาอีกหนึ่งเชือกครับเนี่ยเป็นพี่ชาย เป็นพี่เจ้าบัวบานด้วยครับแต่ว่าคนละแม่นะครับผม <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็อ่อยเก่งเหลือเกินครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆครับดูหน้าตาใกล้ๆ เนี่ยครับ พลายพรชัยครับผม เนี่ยครับอายุ13 ปีแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวไปหาเจ้าตัวเล็กกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย สวัสดีครับมาต่อกันนะครับเดี๋ยวนี้ก็อยู่กับเจ้าตัวเล็กครับผม กำลังนอนหลับครับ ดูคุณแม่ห่มผ้าให้ โอ้เนาะ ดูคุณแม่ครับคุณแม่มีงาด้วย คาบหัวสับปะรดครับตกใส่ลูกเด้อ นะครับ ลูกก็กำลังนอนหลับครับผม ครับ วันที่นะครับขับไมโครครับมาขุดที่นอนให้ลูกครับผมดูลูกมานอนตรงเนี้ยเลยครับ นอนกลางวันครับผม นี่ครับ เป็นเด็กขี้เซาครับ ถ่ายฝากแม่แม่ FC ครับ ฝาก FC บัวบานครับผม ดูผมตั้งเลย <laughs> มีกระดิกหูปิ๊บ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  นอนฝันบ่ละ นี่สงสัยนอนฝันหรือเปล่า กระดิกหู เนี่ยบางเชือกนอนร้องก็มีนะครับแต่ช้างเด็กเนี่ยครับ นอนละเมอครับผม อันนี้นอน ดูครับกระดิกหูแป๊บแป๊บ ฝาก FC ครับผม มาดูพัฒนาการวันนี้วันที่ 5ครับ น้องคลอดได้5 วันแล้วครับผม นอนอ้าขา เปิดขา ดูฝั่งนี้กันครับ ดูฝั่งนี้กัน ครับผมคุณแม่ห่มผ้าให้ ดูครับ ดึงลูกให้ลูกครับดูจะจับหาง โอ้ยดมเป่าเป่าก้นลูก คุณลูกก็นอนครับผมหลับสบายครับอากาศเย็นวันนี้ พัทยาฝนตกครับเมื่อตอน เที่ยงคืนนี่ครับตกหนักมากครับผม นี่น้องที่ดีนะครับที่มีร่มครับถ้าว่า ไม่มีร่มนี่คือ ลำบากครับผม ดีนะครับที่มีร่ม แม่ของเขาครับ คุณแม่ แม่ตาเหลือกครับผมคุณแม่จะนักเลงหน่อยนึงครับ ใกล้ไม่ค่อยได้ นี่ครับผมตามโทษนะครับ ดูตัวน้อยกันต่อครับผมนี่กำลังหลับเลย จะลุกให้แม่ๆดูหรือเปล่า เนี่ยครับ โอ้ยอากาศเย็นครับวันนี้น้องก็เลยนอนดีไปหน่อย นี่ครับหลังจากตื่นนอนครับผม ก็เดินออกกำลังกายครับ นี่ น้องตัวน้อย มีอัปเดต ฝากคุณแม่ทุกท่านนะครับ อยู่กันใกล้ๆจะครับผม วันนี้มาเทียบระหว่างพี่ชายกับน้องชาย ดูครับเดินมาแล้วครับ น้องน่าจะมองเห็นแล้วมั้งครับเนี่ย มองไปนู่นครับผม ชอบหานมมาจากด้านหลัง ดูครับ นี่คือหานมนะครับเนี่ยครับ แต่ว่า ดูครับร้องเลยครับ ไม่มีนมครับข้างหลังไม่มีนมร้องเลย นี่หาทางหลัง <laughs> น่าหาทางหลัง ดูครับ คุณแม่หันมาให้แล้วครับ ทางหลังมันเคยมีบ่มันอยู่ทางหน้า ดูครับดูน้องจะไล่ไปเรื่อยครับ เขาดันเอาครับ โอ้ ดูครับดูครับขาน้อยๆขาน้อยๆครับดูครับเขี่ยขาน้อยๆ เขี่ยขาน้อยๆของเขาครับ เนี่ยครับเริ่มขยับไปข้างหน้าแล้วไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ นี่คือการหานมครับ ในวันที่5แล้วครับ ยังไม่โฟกัสตำแหน่งครับผม คุณแม่ชี้ให้นมอยู่นี่เมื่อกี้ ส่วนคุณลูกก็จะไปแต่ข้างหลังอย่างเดียว นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายเทียบกันครับคุณพี่ คุณน้องแล้วก็ เดี๋ยวจะถ่ายคุณพ่อด้วย คลิปนี้เหมาเลยครับ ดูให้จบคลิปนะครับท้ายๆผมจะให้ดูคุณพ่อด้วย นี่ดูน้องครับก่อนดูน้องก่อน ดูครับมีขาไกวห้างด้วย ดูท่ายืนครับเท่มาก หันแต่ตูดมานี่ครับนี่ครับนมครับผมเจอแล้ว นี่ครับคุณแม่ก็เปิดให้อย่างดี ครับผมดูการจับนม <laughs> เอามือไปสัมผัสก่อน โอ้ยไม่กินครับไม่กิน ว่าอยากปะละ นี่ครับ ดูครับดู ก็นอนครับนอน กินแล้วก็นอนครับ ถ่ายตอน นอนไปเมื่อกี้เนี่ยครับนั่งรอให้น้องลุก ตั้งนานครับไม่ลุกผมก็ กว่าจะลุกมากินนมอิ่มแล้วก็นอนต่อครับ นี่ครับกินแล้วก็นอนน้อง จะอ้วนไวครับถ้าช้างกินแล้ว นอนนี่อ้วนไวมากครับโอ้ลุกขึ้นตกใจอะไร นี่ครับ ลุกขึ้นมา ดูทำปากห้อยครับปากห้อยมาก ปากห้อยห้อยตาโตๆ นี่ครับชอบหานมจากด้านหลัง เอาผมไปดูพ่อเขาดีกว่าครับ นี่ครับมาดูคุณพ่อกันแบบชัดๆครับผม นี่ครับเทียบความหล่อครับ ระหว่าง พี่ชายแล้วก็เจ้าตัวน้อยแล้วก็คุณพ่อครับ มีความละไม้คล้ายคลึงกันไหมเอ่ย ฝากแม่แม่ FC ครับผม ดูครับงายาวครับงา เอกลักษณ์พลายเบิร์ดครับจะเปิดข้างหนึ่งครับเปิดข้างซ้ายครับผม ตัวใหญ่มากครับผม ดูครับความหล่อ นะครับเป็นพ่อพันธุ์ มีลูกเยอะมากครับถ้านับญาติก็โอ้โหคงนับไม่หมดนะครับ นับลูกนับหลานแล้วหลายร้อยเชือกมั้งครับเป็นหลักร้อยนะครับคิดว่า ส่วนมากลูกพลายเบิร์ดจะไปทางจังหวัดชัยภูมิเยอะครับ ไปอยู่ทางชัยภูมิครับเยอะมาก ครับผม ช่วงมาทาง บุรีรัมย์สุรินทร์เราเนี่ยก็มาช่วงหลังๆครับ ชุดแรกๆเลยครับจะ ไปอยู่ทางชัยภูมิครับเพราะว่าพลายเบิร์ดเมื่อก่อนเป็นช้างจังหวัดชัยภูมิครับ นะครับ แล้วก็มาอยู่สวนนงนุชนะครับผม ดูพลายเบิร์ดกินหญ้าครับ เป็นช้างที่ลักษณะดีมากครับเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกัน นะครับ เข้าได้ไหมเอ่ย นะครับ นี่ครับดูลำตัวครับ ตัวยาวสง่าครับรูปหล่อมาก เนี่ยครับ พัทยาก็จะอุดมสมบูรณ์หน่อยครับหญ้าเยอะครับฝนตกบ่อยครับผม นะครับ วางพายพรชัย พายตัวน้อย แล้วก็พลายเบิร์ดนะครับผม ฝากแม่แม่ FC ครับ ใครหล่อกว่าใครคอมเมนต์มาเด้อครับ เดี๋ยวผมจะได้อัปเดตเรื่อยๆเดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายพี่ อะไรพี่นิ้งนองครับผมพี่นิ้งนองพี่ไม้เมืองครับผมพี่ขวัญเมือง พวกนี้ จะได้ถ่ายฝาก แม่ FC ครับพี่น้องเขาเยอะครับญาติเขาเยอะ แต่ตัวผู้ส่วนมากจะเป็นพ่อพันธุ์หมดเลยนะครับ เพราะว่า สายเลือดเขาดีครับน้ำเชื้อเขาดียังไงไม่รู้ก็ให้ลูกดีครับ ช้างพันธุ์นี้จะให้ลูกดีมาก ครับผม ที่อยู่ในนี้ครับ พ่อ เป็นลูกของพลายเบิร์ดเนี่ยทับได้ลูกทุกตัวครับ อย่างพรชัยนี่ก็ได้ลูกตั้งแต่อายุ เท่าไหร่เนาะทับแรกๆครับผม 11-12 ปีเนี่ยครับ ทับเจ้า ยิ่งลักษณ์ครับผมได้เจ้ากล้วยหอมออกมาครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเจ้ากล้วยหอม ฝาก FC ดูนะครับ น้องทับวันเดียวกับทองคูณนะครับแต่ว่าออกก่อน น้องออกวันที่2 เมษายนครับ ส่วนเจ้าทองคูณออกวันที่ เท่าไหร่เนาะ26ครับผม นะครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC บัวบานนะครับผมที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม ในช่องของน้องมากมีครับผมต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ